ด่วนด้วยนะเร็ว
สักครู่หนึ่งครับช่วงหน้าในเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว
โอเค
เอ๊ะ
นะโอ้กำลังมันนะฮะพี่กุ้ยครับ
ครับผม
กดดอกจันแปดเก้าสี่แปดสี่สี่สองนะครับเรามาลองทายกันดูนะว่าพี่ออฟรอดูอะไรครับ
ไม่รู้แหละฟูฟูกันทั่วหน้า
ก็ไม่รู้แหละเรียกว่ากระแทกใจใครหลายๆคนในที่นี้แน่นอนเดี๋ยวต้องได้ดูกันนะฮะอดใจรออีกสักครู่หนึ่งมีเวลาประมาณห้านาทีครับพี่กุ้ยพักเบรกบริหารตัวเองนะครับใครอยากเข้าห้องน้ำกลับมาให้ทันในช่วงเวลานี้
เออ ครับ ครับ ครับผม ฮะ ครับผมห้านาทีนี้ก็ดูแลตัวเอง
นะฮะ ครับหรือจะดูแลคนอื่นก็ได้
ก็ไม่
ก็เหมือนกับที่ห้างน่ะ
อ่าก็ดูแลกันไปดูแลกันดีๆใช่
เราอยู่ด้วยกันแล้วก็ดูแลกัน ยาวๆกันไป
คนรักกันก็จะไป
ไหนๆ
ดีแล้วก็ดีแล้ว
เออไหนๆก็ดูแลกันแล้วเราก็ดูแลกันไปเรื่อยๆเออ
ใช่ ครับผม เนี่ยถ่ายรูปเราถ่ายรูปเราแท็กมาให้บ้างเลย
คือคือคือเนี่ยเข้าใจว่าเวลาดูอะไรนานๆมันอาจจะมีอาการปวดฉี่นิดนึงนะฮะ
น่ารัก อ้าวแน่นอนห้ามกันไม่ได้
เออ ข้างหน้านี่ไม่มีใครขยับเลยนะฮะ
อ๋อ
คือคือถ้าไม่ใช่ว่าไม่ปวดก็ ก็ไม่อยากไปแล้ว <laughs> รอดูไอ้โชว์หน้าโชว์หน้า
เดี๋ยวกลับมาจะไม่ได้ที่เดิมเดี๋ยวกลับมาจะไม่ได้ที่เดิม
นะ เตรียม
ไม่อนุญาตให้ใช้แฟลช
ขอแค่ไม่ใช้แฟลชดีกว่าขอแค่ไม่ใช้แฟลชนะครับนอกนั้นได้หมดเลย
อ่า ใช่ ใช่ครับ
นะครับได้หมดเลยนี่คือไม่ได้หมายความว่าคุณสามารถพก dolly ตัวเองมาได้นะฮะราง dolly อ่ะเออพี่ก็บอกว่าอะไรก็ได้เอองั้น
แบกกันแบกกันมาเลย
อัด week หน้าไม่เอาไม้เซลฟี่ละเอาราง dolly มาปูตรงนี้เลยอ่ะ
อันนั้นก็เกินไปพี่
หนูจะได้เก็บภาพเองเลยอย่างเงี้ยเออ
นะเอาแค่ยกมือถ่ายภาพนิ่งพอ
อ่ะโอเค
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยเวลา ไหนครับ <laughs> กำลังแซวอยู่แล้วแซวกันอยู่ หิ่งห้อยเยอะอีกแล้วอ่ะอยากจับหิ่งห้อยชมพูจังเลย
หิ่งห้อยตัวไหนน่าจับสุดพี่ว่า
ก็ไม่รู้โอ้หิ่งห้อยหิ่งห้อยบางตัวก็กล้ามใหญ่นะฮะ แผ่นหลังดีมากนะครับตอนนั้น
ไหน
นี่ไงเนี่ยยืนอยู่เสื้อขาวกล้ามใหญ่มากนะฮะ
โอ้นั่นไม่ใช่หิ่งห้อยนะฮะมันค้างคาวแล้วครับผมว่า
โอเค ช่วงนี้นะครับตากล้องที่ไปออกกันอยู่ข้างหลังเนี่ยก็มีทั้งแบบว่าถ่ายน้องๆเดอะสตาร์ปีที่สิบปีสิบสองนี้นะฮะแล้วก็รวมถึงคนที่ติดตามนะครับการแต่งหน้าพิธีกรนะฮะแต่งหน้าคณะกรรมการนะครับตั้งแต่
ครับ ครับ แน่นอนครับ ครับผม
week แรกมาแต่งหน้าป๋ายังไงให้ดูหล่ออะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่าผมเห็นมีคนกดสดถ่ายทอดสดใน Facebook ด้วยนะฮะในขณะแต่งหน้ากรรมการ
โอ้ รายงานขนาดนั้นเลย
ครับผม
นะครับทำเป็นรายการของตัวเองด้วย
ตัดตัดสลับหน้ากรรมการกับหน้าตัวเอง
อ่ะ
อ่า
อาทิตย์เนี่ย ผมเข้ามาในเรื่องนี้เลย
ครับ
มันเป็นเรื่องของกำลังใจครับพี่กุ้ยนะครับทุกคนมีคนที่เราชอบในดวงใจ
อ่า ครับ ครับ
อันนี้เข้าใจกันนะฮะแต่ต้องบอกว่าบนเวทีทุกคนเนี่ยทุกคนมีความฝันไม่แพ้กันฉะนั้นการให้กำลังใจคนที่มีความฝันเนี่ยเป็นเรื่องดี
ครับ
ไม่ว่าวันนี้เขาจะได้อยู่ต่อหรือว่าจะได้ อ่าอาจจะต้องไปก็แล้วแต่แต่เรื่องของความฝันเนี่ยไม่ทำร้ายใครความฝันที่เติมเต็มชีวิตเราสามารถให้กำลังใจส่งเสียงกรี๊ดปรบมือให้กับเจ็ดคนบนเวที
ครับ น่าแน่นอน อ่าอย่างเต็มที่
อ่า นะครับ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เราสามารถให้กำลังใจได้ทุกคน
ใช่ถือว่าเขาเดินมาแล้วเดินมาแล้วอ่ะ
อืม
เดินมาถึงตรงนี้แล้วเราให้กำลังใจเขาเต็มที่
ครับ
ครับ
โอเคอ่ะแต่ว่าที่ใกล้เข้ามาก่อนที่จะเป็นผลการประกาศในวันนี้นะครับเป็นโชว์ในช่วงหน้า
อ่า
เรียกว่าสั่นระริกในหัวใจเหลืออีกเพีย้งสามนาทีนะครับสามนาทีนะครับแจ้งเวลานะครับเดี๋ยวเราจะเข้าช่วงถ่ายทอดสดกันต่อนะครับสามนาทีบริหารเวลาตัวเองกันด้วยนะ
โอ ย ผม
ช่วงหน้าก็จะมีโชว์เต็มๆไอ้คำว่าเต็มๆเนี่ยผมไม่รู้ว่าโชว์เต็มหรือว่าบางสิ่งบางอย่างมันเต็มไม้เต็มมือ
อ่า มันน่าจะเต็มพร้อมหมดเลย
น่าจะเต็มเลยนะ
ครับ มันน่าจะเต็มมือเต็มไม้
เออ
นึกกับฟังพบกันที่ไรก็เรื่องใหญ่ นึกกับไฟจะไกลกันได้ดี มากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกทีแต่ไม่เคยมีวิธีจะพูดจาน กกับโคโคนกมาโคโคนกเยี่ยง เยี่ยงเจอกันตลอดเวลา เสือกับสิงห์เขาเข้ากันขอเป็นเจ้าป่าแต่ไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน อย่างเธอกับฉันนั้นที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงห์ที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกนานเท่าไหร่ แล้วเมื่อไรเมื่อไรจะพูดดีๆฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสักทีใจให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม ใจให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม ก็ใจให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม ใจให้ดีเธอยอมก่อนตกล ไหม เธอกับฉันนั้นที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสียฉันก็สิ่งอันที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกตั้งเท่าไหร่ แล้วเมื่อไรเมื่อไรจะพูดดีๆฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสักทีจะให้ดีเธอยอมก็ตกลงไหม จะให้ดีเธอยอมก็ตกลงไหม จะให้ดีเธอยอมก็ตกลงไหม จะให้ดีเธอยอมก็